คัพไข่เยิ้มเมนูมื้อเช้าทำง่ายกินได้ทั้งบ้าน ใช้วัตถุดิบหลักแค่ 3 อย่างนะคะ รับรองอร่อยแน่นอน ก่อนอื่นนะคะ เตรียมถ้วยสำหรับนำเข้าเตาอบได้ค่ะ แล้วก็ใส่เบคอนลงไปรอบๆถ้วยแล้วก็ด้านล่างเลยค่ะ ตอกไข่ลงไปนะคะ ปริมาณตามที่ต้องการทานเลย แป้งใส่ทั้งหมด 3 ฟองเลยค่ะ จุกๆ เสร็จแล้วก็โรยชีสด้านบนนะคะ ตามชอบนำเข้าเตาอบค่ะ ใช้ไฟ 170 องศาประมาณ 15-20 นาทีนะคะ แล้วแต่ขนาด พอได้ที่แล้วก็นำออกมาค่ะ โรยออริกาโนด้านบนเล็กน้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เมนูคัพไข่เยิ้มนะคะ จริงๆสามารถปรับเปลี่ยนของที่ใส่เพิ่มเติมได้ตามชอบเลยค่ะ ใครอยากจะเพิ่มแฮมเพิ่มไส้กรอกก็สามารถเพิ่มได้เลยนะคะ อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ